กูเล่นตั้งแต่ไฟแรกเลยอ่ะ
คลิปให้หน่อย
เหลืออยู่สองอัน
ยี่ผมเหลืออยู่สองอันเหมือนกัน
เท่ากันน่ะทำไงอ่ะ
พี่พี่ไปไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปล้นคนที่ชุบมา
เราอยู่
ใกล้ก่อนนะ
ผมอยู่ตั้งแต่แรกไงนึกออกปะ ขึ้นเหรอหาไม่เจออ่ะ
ดูบาสขึ้น
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว อุ้ยเกือบ นี่นี่นี่
เอาไปเอาศพตรงนี้มาเอาศพตรงนี้มาลุง ลุงเร็วไปเอามาลุงอุ้มมาเลยไปเลยลุงขึ้นรถ
ขึ้นขึ้นทันโอเค
มีใครมีชุบป้าผมผมชุบ
ผมก็หมด
เฮีย
งั้นเดี๋ยวผมบอกให้พี่ไปเลยเดี๋ยวผมเล่น carry ให้พี่เล่นในชุบแล้วนะ
จะหลุดอ่ะไม่
รีแบบรีชิบหายไปปวกอ่ะพี่เอ้ย
พี่เอาชุบไปหนึ่งพี่เอาเรียกผมไปเอาชุบไป
ขัดอ่ะต้องขัดเล่นกลางเลยไหม
ใครมีระเบิด
ลงไปขัดให้ลงไปขัด
เฮ้ยใครขับอ่ะแป๊บนึงใครขับมาครับดิ
ขับไปก่อนอย่าแย่งกันเร็วๆจะเก็บเศษ
เร็ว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 อย่าอย่าแพ้อย่าแพ้ไฟ
มีคนไปขาดอะพี่เจ๋งผมพาขาดหน่อย
ผมขัดเอง ไปขับไปไกลลงไกลๆเลย
เขาเพิ่งก้มเองไม่ใช่เหรอ อ่ะไปเลยงั้นอ่ะเขาไม่เก็บเขาไม่เก็บ ชิบหาย
เขาบอกเขา
กูก็ไม่เก็บ
เฮ้ยพวกมึงเหมือนอีแรงลงอ่ะไอ้เหี้ยมึงใจเย็นดิของเพื่อนเสีย
ไม่มึงตื่นแล้วเขาวอด้วย ใครอยู่เขาวอด้วย เฮ้ยมึงดูเขาด้วย เฮ้ยเขากินยาวิ่ง
เขาวิ่งจันเลย
ขอไอ้ขวด
ไปแล้วผมไม่เหลือ เอ ดี แล้วอ่ะตอนเนี้ยหมดอันสุดท้ายละ
กินข้าวก่อนอันดับแรก
เฮ้ย อันนี้คือหมด เอ ดี แล้วนะ ผมหมดละสิบอัน
ของหมดเลย พี่เจ้า
ไฟไปเลยป่ะจบจบเฮียมันหมดแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ผมไม่มีชุบแล้วอะเอาไงดีเรามีชุบหรือเปล่า
มีพี่มีมีมี
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ก่อน
ผมมันเยอะมากเลยอ่ะมันแบบ
ผมสู้มาตั้งแต่เริ่มต้นไฟตำรวจไม่ได้อะตำรวจไม่พอ
ลงทำไม
ตำรวจไม่พอทำไงดีวะชุบจบเพื่อนก็ไม่ได้
พออ่ะชุบผมหมดอ่ะ
เรายอมให้เขาเลยไหมถ้างั้นน่ะ
ขึ้นมา
หรือยังสู้ต่อ เนี่ยผมอุ้มมาแต่ชุบเพื่อนก็หมดอ่ะเอดีมันไม่เหลือ นี่ถ้ามีคนขายดีตอนนี้กูซื้อแล้วเนี่ย
นี่พี่พี่เพื่อนชุบอยู่ตรงนั้นนะพี่ให้ผมไปพี่ไปฝั่งผมดูก็ได้เห็นปะเพื่อนชุบอยู่ตรงบนรถอะบนรถเขียวอะ
เขาจะเราลงไปปล่อยเขาจะตายเลยดิ
รถเขียวลงเยอะมากพวกมึงไม่เข้าวอลกันวะเจ็ดเยีย
อุ้ย
สวยสวยเฮ้ยนู่นอีกคนนึง
ไปเล่นแซกไปเล่น
ทีทีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทีพ่อ
ใจเย็น
กูมาทรมานอีกแล้ว โลมา โลมามีเอดีป่ะมีเอดีป่ะ
เอหมดใช่ไหม
เออ
อ่าได้ผมเหลืออันนึงแบ่งกันคนละครึ่ง
เชี่ยเอ้ย วิ่งเข้าไปมันเจอมันเยอะเราก็จะเอาชุบก็ชุบไม่ได้
เราเราเล่นยากไง
เหลือตรงไหนอีกวะจะชุบ
เดี๋ยวผมชุบต่อให้ผมชุบต่อให้
ไปตายตายคนนั้นตาย ไม่ตายเหรอวะ ค่อยๆกลืนไหม ค่อยๆกลืน ค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนค่อยๆโซนค่อยๆโซน ค่อยๆโซนไปค่อยๆโซนไปไม่งั้นเราไม่ไหว
แทงแทงแทงไม่ไงระวังแทงแทงใจเย็น
เขาเป็นโซนเขาเป็นโซน แฮ่ โทษโทษโทษ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยกันก่อนโอเค
ชุบหมดแล้ว
ไม่ตายกูยังไม่ตายเขาแทงใครวะ
มันไม่ตายพี่
ไม่รู้
เล่นนี้เล่น
อืม
พี่โทษ
ไหวไหวไหวหมดแล้วหมดแล้ว
แทง
ตัวเดียว
โดนละหมาดไหนเฮีย
เฮ้ยเหี้ยของไม่ถึงแสนนี่เหี้ยเสียของเป็นล้าน
ละหมาด
ไว้เล่นเป็นล้านเลยเหี้ยเกาะใหญ่กูหมดเกลี้ยงเลยเหี้ย
ที่วิ่งเข้ามาเล่นเลย
เอดีสิบสิบอันหมดแล้วหมดอีก
จุกหมดเกลี้ยงอ่ะ
พี่พี่มองข้าม
เกาะเล็กเกาะใหญ่กูหมดเลย
ก่อนได้พี่แบบไม่จำเป็นต้องเล่นร้อยอ่ะ
ไม่กูงงพี่แจ็คทำอะไรวะอุ้มเพื่อนแล้วก็มาปล่อยทิ้งทำไมวะ
ไม่มีกล่องชุบอ่ะคือปล่อยทิ้งไง
ใช่เหรอ
ปล่อยทิ้งคือไม่มีกล่องชุบอ่ะเฮียกูชุบกูชุบมึงเสร็จแล้วสิบกล่องแล้วกูต้องไปเอาที่เลเวลเดย์อีกสิบกล่องอ่ะ